วันนี้เราจะไปคุยกับผอ.วีรพลสุชาดานะครับ ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นตอนที่สองนะครับของสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้อำนวยการครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดยะลานะครับ บรรยากาศที่ยะลาวันนี้เนี่ยมีเมฆฝนนะครับคลึ้มคลึ้มด้วยนะครับยะลาถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีฝนต่อเนื่องท่านผอ.อยู่ที่ไหนเวลานี้นะครับ
ครับ
แล้วก็การปฏิบัติการของศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ
คืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างช่วยเล่าให้ท่านผู้ฟังผ่านสถานีวิทยุจุฬาได้ฟังด้วยครับ ท่านผู้อำนวยการครับ
ครับผมครับเอ่อตอนนี้ผมเอ่อศูนย์บริการฝนหลวงภาคตะวันออกนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่เอ่อจังหวัดระยองนะครับ บริเวณอำเภอบ้านฉางนะครับ อยู่ใกล้ๆอู่ตะเภานะครับ ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ทั้งหมดแปดจังหวัดของภาคตะวันออกนะครับ สำหรับการบริการฝนหลวงตอนนี้นะครับ ตอนตอนนี้เราก็พยายามบริการเอ่อเราต้องขอขอเริ่มต้นเลยนะครับ ว่าตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับ ที่ที่ที่เราเริ่มทำฝนมาเนี่ยตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ในเรื่องของช่วยบรรเทาหมอกควันให้กรุงเทพปริมณฑลหรือในในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกที่ที่เกิดมลพิษจากหมอกควันด้วยนะครับ แล้วก็เริ่มบริการฝนหลวงเนี่ยตั้งแต่หนึ่งมีนาคมเป็นต้นมานะครับ โดยช่วงต้นปีเนี่ยเราจะไปตั้งหน่วยอยู่ที่สนามบินท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็เนื่องจากว่าช่วงต้นปีเนี่ยลมลมส่วนใหญ่จะเป็นลมฝ่ายตะวันออกนะครับ แล้วก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ไม้ไม้ผลต่างๆอย่างเช่นทุเรียนเงาะลำไยมังคุดเนี่ยกำลังมีความต้องการน้ำนะครับ ก็เลยต้องเริ่มไปตั้งที่สนามบินท่าใหม่จันทบุรีนะครับ แล้วก็ในการฝนหลวงช่วยเหลือแต่แต่สามารถสามารถขึ้นบริการฝนหลวงช่วยเหลือได้คุมทั่วทั้งภาคอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราไปตั้งหน่วยอยู่ที่จันทบุรี แต่ว่าเราสามารถบินทำฝนแล้วมาลงเติมสารที่บริเวณอู่ตะเภาจังหวัดระยองได้ได้ด้วยอีกอีกอีกฐานหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะปรับแผนในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ ที่เราจะย้ายหน่วยไปตั้งอยู่ที่สนามบินวัฒนานครกองบินสามจังหวัดสระแก้วนะครับ ซึ่งจะเป็นช่วงที่ พืชไร่นะครับพืชไร่ทางบริเวณตอนบนอย่างเช่นข้าว มันสำปะหลังข้าวโพดนะครับกำลังมีความต้องการฝนค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะข้าวนะครับซึ่งซึ่งต้อง ต้องการน้ำฝน ปริมาณมากเพื่อจะให้มี น้ำขังในกระทงนานะครับ แล้วก็ส่วนปัจจุบันนี้ตอนนี้เรา เราก็ย้ายหน่วยกลับมาที่สนามบินอู่ตะเภาจังหวัดระยองนะครับซึ่งตอนนี้ภารกิจของเรานะครับก็ ช่วย ตั้งแต่ต้นเดือนต้นต้นเดือนกันยายนเนี่ยเราเปิดการฝนหลวงช่วงที่การเกษตรแล้วก็มีฝนตกต่อเนื่อง ซึ่งตอนนี้คิดคิดว่า พื้นที่เกษตรน่าจะได้รับน้ำฝน ค่อนข้างกระจายตัวได้ทั่วถึงนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เลยเน้นเน้นเติม เติมน้ำให้กับอ่างเก็บน้ำที่สำคัญซึ่งปริมาณน้ำยังน้อยอยู่ ครับอย่างเช่นอ่างเก็บน้ำคลองศรียัดของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับตอนนี้น้ำใช้การได้นี้ต่ำกว่า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่ายังน้อยมากนะครับ ซึ่งต้องใช้ในการอุปโภคบริโภคการเกษตรแล้วก็รองรับ เรื่องของ อี ซี ด้วยนะครับแล้วก็อ่างเก็บน้ำที่สำคัญในจังหวัดระยองด้วยนะครับอย่างเช่นอ่างเก็บน้ำประแส อ่างเก็บน้ำคลองใหญ่เป็นต้นนะครับครับผม
ครับผม ท่านผอ.ครับภาคตะวันออกเนี่ยนอกจากเรื่องของ ปัญหาการขาดแคลนน้ำเรื่องของภัยแล้งแล้วเนี่ยมีเรื่องไหนอีกบ้างครับที่ กรมฝนหลวงได้ลงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตลอดมาที่ผ่านมาเนี่ยครับท่านผอ.ครับ
ครับก็ก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อเรื่องมลพิษจากฝุ่นละอองขนาดเล็กด้วยนะครับบางที่ที่เอ่อ จะชอบชอบเอ่อมีสถานการณ์เกิดขึ้นในช่วงต้นปีนะครับซึ่งซึ่งเป็นช่วงที่มีเอ่อความกดอากาศสูงเนี่ยเข้ามาปกคลุมนะครับก็จะทำให้ฝุ่นละอองเนี่ยเอ่อ มีค่ามีค่าเกินค่ามาตรฐานนะครับ ก็จะเป็นเอ่อทำทำฝนช่วยเหลือในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับแล้วก็มี อีกภารกิจหนึ่งนะครับที่เกิดในในในหน้าแล้งเนี่ยในในช่วงมีนาเมษายนนี่ก็คือไฟป่านะครับสถานการณ์ไฟป่า ซึ่งต้นปีที่ผ่านมา ก็ได้มีเหตุการณ์เกิด ไฟไหม้ป่าที่บริเวณเขาใหญ่จังหวัดนครนายกเป็นต้นนะครับซึ่ง ทางศูนย์พัฒนาฝนหลวงภาคตะวันออกเองก็ได้เข้าปฏิบัติการช่วยเหลือนะครับแล้วก็ทำให้ มีฝนตก และสามารถช่วยบรรเทาดับไฟป่าได้สำเร็จครับ
ครับ ท่านผอ.ครับการทำงานกับ ชาวบ้านการทำงานกับพี่น้องประชาชน เรื่องของอาสาสมัครฝนหลวงนะครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่
ครับ
ท่านอธิบดี ย้ำให้สร้างเครือข่ายประชาชน แจ้งข่าวให้กับกรมฝนหลวงและการบินเกษตรแจ้งข้อมูลเป็นเครือข่ายรายงานผลนะครับให้กับศูนย์ปฏิบัติการเนี่ยเรื่องของอาสาสมัครฝนหลวงทางภาคตะวันออกเป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้อำนวยการครับ
ครับสำหรับ ภาคส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือเครือข่ายอาสาสมัครฝนหลวงเรานะครับซึ่ง ของภาคตะวันออกตอนนี้ก็ทั้งแปดจังหวัดก็มี กระจายทั่วทุกจังหวัดทุกอำเภอนะครับก็เกือบเกือบ แปดร้อยคนนะครับตอนนี้ ก็แล้วก็ได้มีส่วนสำคัญนะครับที่ช่วย ในการรายงานรายงานสภาพพื้นที่สภาพการเพาะปลูก ความต้องการน้ำนะครับว่าตรงไหนเริ่ม ภัยแล้งเริ่มวิกฤตแล้วก็มีฝนทิ้งช่วงเริ่ม ปลูกอะไรบ้างต้องการน้ำช่วงไหนช่วงไหนบ้างนอกจากนั้น ถ้าหากทีมบริการฝนหลวงสามารถทำฝนตกแล้ว ทางอาสาสมัครฝนหลวงนี่ก็ช่วยช่วยแจ้งข้อมูลน้ำฝนนะครับซึ่งเราเราเราได้อบรมอบรมให้กับอาสาสมัครฝนหลวงทุกคนอยู่แล้วนะครับในการทำเครื่องวัดน้ำฝนอย่างง่ายนะครับซึ่ง อาสาทุกคนก็รายงานน้ำฝนเข้ามาด้วยว่ามีฝนตกในพื้นที่กี่มิลกี่มิลนะครับ ซึ่งเราก็ได้ประโยชน์จาก พี่น้องอาสาสมัครฝนหลวงเราค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ
ครับผม ท่านผอ.ครับ ปีนี้เนี่ยนะครับ ปรากฏการณ์แล้ง จากเอลนีโญเนี่ยนะครับทางภาคตะวันออกเนี่ยทางศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวง คาดการณ์ว่าจะส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะ พื้นที่การเกษตรภาคตะวันออกเนี่ยสวนผลไม้เยอะนะครับ เรื่องนี้เนี่ยในการรับมือกับปัญหารับมือวิกฤตกับปัญหานี้ในอนาคตเนี่ยเคยมีการประชุมหารือกับภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง บ้างไหมครับแล้วก็ ผลการดำเนินการจะร่วมกันทำอย่างไรบ้างคาดการณ์ว่าอย่างไรกันบ้างครับท่านผอ.ครับ
ครับผมครับสำหรับเรื่องของปรากฏการณ์เอลนิโญนะครับที่ ที่จากการคาดการณ์หลายๆสำนักนะครับที่ที่เกี่ยวข้องทางด้านภูมิอากาศเนี่ยก็ ค่อนข้างยืนยันนะครับว่าจะส่งส่งผลกระทบมากขึ้น ในช่วงต้นปีหน้านี่แหละครับตั้งแต่ช่วงต้นปีไปจนถึงกลางปีหน้าที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่ง การทำงานก็ได้บูรณาการกันอยู่แล้วนะครับ ในจังหวัดแต่ในแต่ละจังหวัดเนี่ยเราเรามี ส่วนส่วนราชการทุกส่วนนะครับ ได้มีการ ประชุมเกี่ยวกับภัยพิบัติเป็นประจำทุกเดือน แล้วก็มีการเตรียมการในในแต่ละส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ในในเรื่องของฝนหลวงเองเนี่ยก็ได้มีแผนการ เตรียมบริการฝนหลวงช่วยเหลือในพื้นที่ไว้อยู่แล้ว ซึ่ง ซึ่งซึ่งต้องต้องดูสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งว่า จะเกิดรุนแรงบริเวณไหนอย่างไรนะครับ ซึ่งซึ่งเราเราก็ต้องอัปเดตข้อมูลประจำวันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็แต่เรามีแผนที่จะ บริการฝนหลวง ช่วยเหลือครอบคลุมมาอยู่แล้วครับ ทั้งแปดจังหวัดครับ
ครับผม ทางศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวง ภาคตะวันออกนะครับ ทางท่านอธิบดีนะครับท่านพยายามที่จะ เขาเรียกว่าเพิ่มศักยภาพให้กับศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวง ทุกภาคนะครับทั่วประเทศไทยทั้งในเรื่องของคนทั้งในเรื่องของอุปกรณ์ทั้งในเรื่องของงบประมาณนะครับศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกของท่านผู้อำนวยการเนี่ยนะครับมีส่วนไหนบ้างครับที่ต้องการเพิ่มเติมเพื่อ เพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มศักยภาพในการทำงาน ในพื้นที่ภาคตะวันออกครับท่านผู้อำนวยการครับ
ครับเอ่อสำหรับในในภาคตะวันออกนะครับ ก็ ที่ผ่านมานี่เราเราเราได้รับ การสนับสนุนเครื่องบินมาเป็นเครื่องบินคาราแวนสามลำซึ่งซึ่งก็เพียงพอสำหรับที่จะบินในการช่วยในพื้นที่นะครับ แต่ก็ด้วย ถ้ามองในภาพรวมของกรมนี้นะครับ ก็ ก็จะมี ที่ที่มีมีปัญหาอุปสรรคเรื่องงบประมาณไปไปช่วงหนึ่งนะครับ แต่แต่ว่าก็ได้ได้รับสนับสนุนจากรัฐบาลมาภายหลังเนี่ย ก็ก็เพียงพอนะครับ ที่จะ ในตอนนี้ในเรื่องของคนเรื่องของทรัพยากรก็ถือว่าสามารถบริการฝนหลวงได้ครับผมช่วยเหลือได้ครับ
ครับครับผม ท่านผู้อำนวยการครับ ท้ายรายการเนี่ยท้ายของการสัมภาษณ์เนี่ย มี ท่านผู้ฟังหลายท่านนะครับที่ฟังรายการแล้วก็สอบถามเข้ามา ผ่านเพจนะครับ ถามว่า ถ้าหากว่า ใครอยากจะเป็น นักบินฝนหลวงหรือว่าลูกหลาน อยากจะเป็น นักวิชาการเป็นผู้อำนวยการ เหมือนที่ท่านผู้อำนวยการกำลังเป็นอยู่ในขณะนี้เนี่ย ดำเนินการอย่างไรติดตามข้อมูลข่าวสารจากไหนอย่างไรบ้างครับ
ครับสำหรับ ถ้าอยากจะ เข้ามาทำงานในฝนหลวงใช่ไหมครับ ก็อย่างนักบินเนี่ย นักบินฝนหลวงตอนนี้ก็ก็มีมาจากหลายๆส่วนนะครับคือก็คือ มีลาออกจากทางราชการทางกองกองทัพกองทัพบกหรือกองทัพอากาศนะครับแล้วก็มาสมัครเข้า เป็นนักบินของกรมฝนหลวงด้วยนะครับแล้วก็มีทั้งที่ไปเรียนที่ไปเรียนด้านด้านการบินจาก เอกชนด้วยนะครับก็ ถ้าเกิดมีประกาศรับสมัครเนี่ยเขาก็จะมาสมัครเข้าแล้วก็จะมีการสอบสอบคัดเลือก เหมือนเหมือนทุกหน่วยงานนะครับส่วนส่วนตำแหน่งอื่นอย่างเช่นนักวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์เนี่ย ก็จะรับเป็นวุฒิปริญญาตรีด้านวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งซึ่งก็ต้อง ติดตามข่าวว่า จะเปิดรับสมัครช่วงไหนอะไรยังไงนะครับก็ จะจะจะไม่ได้เปิดต่อเนื่องแต่ว่าจะเปิดเป็นช่วงๆเมื่อเมื่อเมื่อมี ผู้ที่เกษียณอายุหรือว่าลาออกจากราชการเมื่อเมื่อมีตำแหน่งเราก็จะเปิดรับสมัครเพิ่มเติมครับผม
ครับผมนะครับวันนี้ต้อง ขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะครับที่เข้ามาร่วมพูดคุยนะครับบอกเล่าถึงการปฏิบัติการของศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวง ภาคตะวันออกนะครับให้พี่น้องประชาชน ที่ติดตามรับฟังผ่านสถานีวิทยุจุฬา ช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์นะครับออนไลน์ของจุฬาเนี่ยฟังย้อนหลังได้หลายปีเลยนะครับท่านผอ.สามารถที่จะเปิดก็ไปฟังย้อนหลังได้อยู่ต่างประเทศก็ฟังได้วันนี้หมดเวลานะครับ
ครับผมครับ
วันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการมากๆนะครับผอ.ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับ ครับผมครับครับยินดีครับสวัสดีครับครับ
ครับผมท่านผู้ฟังครับ ท้ายรายการนะครับวันนี้บรรยากาศที่ จังหวัดยะลานะครับคนยะลา ตื่นเต้นคึกคักมาก มารับ ผู้ว่าราชการจังหวัดคนใหม่ที่จวนของผู้ว่าเนี่ยล้นเต็มจวนไปหมดเลยท่านผู้ฟังตอนนี้เนี่ยผมว่าคนเป็นพันนะครับมาอยู่ที่ จวนนะครับของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลารับท่านผู้ว่าอำพลพงษ์สุวรรณนะครับ จากรองผู้ว่ามหาชนของคนสงขลามาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาคนใหม่นะครับคนยะลามารับเป็นพันเลยล้นพื้นที่เต็มพื้นที่ไปหมดในขณะนี้นะครับผมก็เดินทางมาด้วยนะครับท่านผู้ว่าอำพลนี่แหละเป็นคนที่ช่วยกันทำทัวร์ Thangthai ท่องเที่ยวชุมชนกับผมที่สงขลาจนเติบโตนะครับเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับจนขยับมาจัดรายการที่กรุงเทพมหานครนะครับเป็นคนที่ร่วมบุกเบิกนะครับรองผู้ว่าพาเที่ยวนะครับจนกลายเป็นทัวร์ท่องเที่ยวชุมชนของจังหวัดสงขลาจนกลายเป็นทัวร์ Thangthai ในปัจจุบันนะครับหมดเวลาท่านผู้ฟังครับวันนี้ผมต้องขออนุญาตนะครับไปร่วมกิจกรรมนะครับต้อนรับผู้ว่าราชการจังหวัดคนใหม่ของจังหวัดยะลาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคนะครับที่ช่วยประสานงานในการดำเนินรายการขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ